ขอนอบน้อม พระรัตนตรัย กราบนมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรบรรจงหน่อยนะคะ ดิฉัน ชื่อนางยุพาสายเทพค่ะ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน ทองทิพย์วิทยา ปัจจุบัน ก็ หมวกหลายใบอยู่ค่ะ แล้วจบมาพอเกษียณออกมาปุ๊บเขาเอาหมวกหมู่บ้านใส่เลยค่ะ ประธานกองทุนหมู่บ้าน ประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านตำบลค่ะ ประธาน เยาว หมู่บ้านเยาวชนไทยลื้อ ตำอำเภอแม่ทะค่ะ หลายใบอยู่ค่ะ ก็เลยไม่ได้ตั้งตัว <laughs> ก็ทำงานตลอดค่ะอันนี้สามนาทีคงจะ เอ่อ มันน้อยเนาะแต่ก็จะพยายามสรุปสรุปค่ะ ก็มันประสบการณ์เยอะเนาะการเป็นผู้บริหารเนี่ย ตั้งธงไว้สูงเลยค่ะ ก่อนที่จะมาใน อบรมหลักสูตรของ ครูสมาธิของหลวงพ่อเนี่ยนะคะก็ได้รับการแนะนำก็ทำงานตลอดกับกับ คุณแม่วิมลลักษณ์ค่ะ ทีนี้ คุณ คุณพี่ กนิกา เป็นเพื่อนของคุณแม่วิมลลักษณ์ ก็เลยแนะนำมาค่ะ ก็จากการที่เป็นผู้บริหารเนี่ย มันตั้งธงสูงแล้วก็อัตราก็สูงค่ะ ยังไงก็ต้องได้ตามเป๊ะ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 และร้อนมาก ร้อน ไม่ได้ดังใจเราก็ต้องไปถึงที่เลย ต้องเอาให้ได้เอาให้จบไม่จบ กี่โมงกี่ยามเราก็ต้องทำให้จบ ลูกน้อง ก็รู้สึกไม่ค่อย ปลื้ม ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เพราะว่าเรามุ่งงานมาก มากกว่า มุ่งคน เนาะ สรุปแล้วก็ได้คำแนะนำมาจาก คุณพี่หน่อยคุณเจ๊หน่อย คุณกนิกานะคะก็ได้เข้ามา อบรมหลักสูตรตรงนี้นะคะ ในในเบื้องต้นเนี่ย เราเป็นข้าราชการครู เราก็ได้เป็นนักวิจัยไปด้วย วิจัยการศึกษา case study เด็ก เด็กพิเศษเก้าประเภท เราก็ ศึกษาทำทดลอง ทำทุกอย่าง แล้วเอาไปใช้กับเด็กมันก็ได้ผล พอมาอบรม มาเข้าหลักสูตรของหลวงพ่อ ก็ไม่ค่อยเชื่อนักวิจัยนี่ไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆค่ะ เราก็ต้องทดลองไปเรื่อยๆมาฟังวันนี้มาฟังอาจารย์ บรรยาย ว่าอย่างนี้นะวางอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะทำไปก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แล้วก็ ทดลองทำแล้วเอาของตัวเองมาเทียบด้วย สรุปแล้ว หลักสูตรของอาจารย์สุปฏิปันโนเลยค่ะ สุดยอดของโลกเลย
สาธุ
ค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติเองเราจะไม่ไม่รู้ ไม่ใช่เป็นหลักสูตรเรื่องเล่า ต้องเป็น หลักสูตรเกี่ยวกับสุปฏิปันโนไม่ปฏิบัติไม่รู้ค่ะ มาสุดท้าย เรื่องเวลาในการทำสมาธินะคะ ดิฉันเนี่ยก็ทดลองไปทุกเวลาเลยค่ะ ทดลอง สุดท้ายแล้วเราไปจบอยู่ทุกที่ ตีสี่ถึงตีห้า แต่เราก็ทำไปทำไปแล้วก็ไม่ได้รู้สุดท้ายบทสุดท้ายคืออัฏฐะ อัฏฐสาวิ วิสวิสาอัฏฐสมาธิบอกเราเลยค่ะวิชานาทีทองของการทำสมาธิที่เราได้ผลดีที่สุดที่เราทำมาตลอดเนี่ย เป็นนาทีทองเลยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าอ๋ออาจารย์ทำไมเป็นหลักสูตรที่แบบระดับโลกจริงๆถึงบางอ้อเลยค่ะ ก็ ต้องขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณ สถาบัน ขอบคุณหลักสูตรขอบคุณหลวงพ่อขอบคุณอาจารย์วิทยาศาสตร์ที่ถ่ายทอด แล้วเราก็นำไปปฏิบัติจริง แล้วก็เกิดผลกับตัวเองจริงๆในขณะที่เราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลย มีเพียงแต่อัตราสูงเท่านั้นเอง ปัจจุบันนี้คือ วางแล้วค่ะ อะไรทุกอย่างมันเป็นตามปัจจุบันไปเถอะเนาะ ต้องขอบคุณนะคะในนี้ก็ได้แนะนำ นะ กับแฟนเขาเขารวยแล้วค่ะก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเลยก็เลย เอามา นั่งทำสมาธิดีกว่าเขาเจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะแล้วก็มีเพื่อนครูด้วยกันอีกมาอีกค่ะ ต้องขอบคุณมากนะคะขอบคุณพวกเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอเสียงสาธุให้ท่านผอ.ด้วยค่ะผอ.ยุพาขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ท่านเป็นผู้ที่สวมหมวกหลายใบมากแต่ละใบมีประสิทธิภาพสูงมากนะคะท่านเป็นผู้บริหารที่เก่งดิฉันก็ได้ยินชื่อเสียงท่านมานานนะคะ
โอ้จริงเหรอคะ
ในฐานะดิฉันก็เป็นครู
จริงเหรอคะ
ค่ะค่ะท่านบริหารเก่งมากค่ะตอนนี้ท่านถอดหมวกแล้วเหรอคะ หรือยังเหลือ
ถอดหมวกผู้บริหารค่ะ
อ๋อถอดหมวกผู้บริหารเหลือหมวกชุมชน
แต่ หมวกชาวบ้านยังไม่ถอด
ไม่เป็นไรค่ะพระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็สนับสนุนให้ทำเพื่อประโยชน์ของชุมชน นะคะขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะค่ะ เยี่ยมมากเลยได้ทำตีสี่ถึงตีห้า นะอันนั้นคือนาทีทองจริงๆใครทำได้เพราะเป็นช่วงที่ท่านพระพุทธเจ้าท่านไปโปรดสัตว์ด้วยนะท่านนั่งสมาธิสำรวจดูว่าจะไปโปรดที่ไหนดีในช่วงนี้นะคะอ่าแต่บางท่านตีสี่ถึงตีห้ากำลังฝันอยู่นะคะกำลังหลับสบายเนาะ